สวัสดีครับ พี่น้องชาวเกษตรกรแล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สนใจในระบบปั้มน้ำโซลาร์เซลล์ วันนี้ก็เป็นวิดีโอแนะนำปั้มบาดาล DC Mitsumax อีกรุ่นนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น สเปคตัว หกร้อย วัตต์นะครับ น้ำ สามจุดแปด คิว เฮด แปดสิบ เมตร ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับลูกค้าในพื้นที่น้ำน้อยนะครับ เจาะลงไปลึกๆนะครับ ตัวนี้ เฮด สูงสุดได้ถึง แปดสิบ เมตร ตัวนี้ก็สำหรับบ่อ สาม นิ้วขึ้นไป พัฒนาใหม่ปรับปรุงใหม่สแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับ รูน้ำออก หนึ่งจุดสองห้า นิ้วนะครับ ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ น้ำไหลเต็มท่อแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกัน ตัวนี้เป็นรุ่น สาม ดี ซี สี่สิบแปด โวลต์ หกร้อย วัตต์ น้ำ สามจุดแปด คิว เฮด แปดสิบ เมตรนะครับ ตัวนี้ สิบ ใบพัดนะครับ รับไฟตั้งแต่ สามสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้า โวลต์ DC ไอ พี หกสิบแปด สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นตารางเทียบสเปคของน้ำนะครับ หย่อน ค่ากราฟกลางๆก็หย่อนประมาณ สี่สิบ เมตรก็ได้น้ำเกือบๆ สอง คิวนะครับ ถือว่าพอสมควรนะครับ สำหรับพื้นที่ที่ เอ่อ ประมาณ สามถึงห้า ไร่นะครับ ใช้รุ่นนี้ได้นะครับ น้ำไหลเต็มท่อทั้งวันนะครับ แพ็กเกจใหม่นะครับ กล่อง control หน้าตาใหม่นะครับ จะเป็นประมาณนี้ อืม น้ำขาดบ่อตัดแน่นอน ไฟเกินต่อแผงเกินนะครับ ตัดนะครับ ต่อบวกลบผิด มีเสียงร้องเตือนนะครับ โมเดลนะครับของกล่องจะเป็นรุ่น DC สี่สิบแปด โวลต์ หกร้อย วัตต์ รับไฟ DC สูงสุด หนึ่งร้อยห้า โวลต์นะครับ กินกระแส ศูนย์ถึงสิบเจ็ด แอมป์ ต่อแผงอนุกรม สอง แผ่น สามร้อยสี่สิบ วัตต์ ขึ้นไปถึง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ อนุกรม สอง แผ่นได้นะครับ สำหรับแผ่นที่วัตต์สูงกว่านี้ก็ใช้แผ่นเดียวได้นะครับผม อุปกรณ์ภายในกล่องก็ประมาณนี้ มีลูกลอย ลูกลอยที่ให้มาเป็นลูกลอยรุ่นใหม่นะครับ อ่า เป็นลูกลอยสามสายนะครับ อย่างดีเลือกใช้ได้นะครับ สามสาย น้ำลดเติมนะครับ น้ำเต็มดูดออกนะครับ เลือกใช้ได้ แล้วก็กล่อง accessory ที่ให้มาเป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะครับ สำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ รุ่นนี้ราคาไม่แรงนะครับ สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก สี่ แปด สอง เก้า หก นะครับ ก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ